สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้มาช่วงค่ำครับ เลิกงาน มื้อนี้เห็นแสงแดดจักหน่อยครับทุกมื้อโอ้มีแต่สายฝนโปรยปรายลงมาครับสองมื้อเลย ครับ <coughs> มื้อนี้งานเข้าช่วงค่ำครับ งานเข้าช่วงค่ำ พอดีเพิ่นกู้มันแล้วครับเพิ่นว่าสิหว่านข้าวว่าซั่น เลยได้มาลงครับก็สิ ดินเปียกๆหลวมๆแหน่เป็นบางหม้องครับ เสี่ยงคือกันครับ นี่ครับ ช่วงนี้แหละครับมันสิมีน้ำจักหน่อย ดินหลวมๆครับ เพิ่นเพิ่งกู้มันออกใหม่ๆครับแล้วก็มี เป็นฮอยนะครับฮอยไอ้ รถ เพิ่นมาช็อปนะครับช็อปเอาใบมันไปให้งัวครับ ช็อปเอาใบครับ ลำมันครับ ไปให้งัว เป็นจอห์นเดียร์กันครับ45ครับพร้อมพ่วงช็อปครับมาลงนี่ อันนี้ก็ไถกับบ่น่าจะ จมนะครับ แต่ก็เสียวๆอยู่ เพราะดินมันหลวมนะครับ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่ครับ ไถแล้วก็เพิ่นสิหว่านเลยครับมื้ออื่นเช้าก็สิมาปั่นครับ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ ไร่500นะครับ ไถ250ปั่น250ครับ อันนี้อยู่ ในบ้านนะครับอยู่ คัน ออกนอกเขตไปก็สิ มื้อนี้ก็ ส่วนมากบ่ค่อยได้ออกดอกครับเพราะว่ารถแถวนี้รถหลายครับ โอ้ <laughs> โอ้เหนียว ฝั่งนี้สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับมัน ย่างลงไปบ่ได้ครับ มัน ลมครับ นี่ไถอยู่เกียร์ A3 นะครับ ก็เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย มันก็สิ ไปง่ายอยู่จักหน่อยครับ แต่ว่าคันดินทรายถึกน้ำครับ จะไปฝืดจักหน่อยครับ อันนี้เพิ่นจะไถอยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ประมาณไร่หนึ่งเพราะว่า มันทางฝั่งทางพุ่นมันสูงนะครับทางพุ่นมันสูง ก็สิไถเอาครึ่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสงจักหน่อยครับ มื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปไถ ไปลงปั่นนะครับ ลงปั่นนา ไอ้น้อง คนขับนะครับ จานทุ่ง ไปปั่นนะครับทั้งไถทั้งปั่นนะครับ ปั่นดำเอานะครับ มันน้ำหลายครับ มื้อนี้ก็ เปลี่ยนใส่ผานไปไถอีก หม้องหนึ่งนะครับ เพิ่งล้างรถนะครับเพิ่งล้างผานออก งานมาเข้าช่วงค่ำนะครับ ขอบคุณป้าวึมนะครับพอดีป้าวึมติดธุระนะครับ ได้ โทร บอกให้มาไถให้นะครับ ทีมงานรถไถสตอรี่นำกันนะครับ มีงานก็โยนงานเช็คงานให้กันครับ เสียค่ากาแฟให้ป้าวึมนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปไถ ป๋าตันนะครับเพราะว่าป๋าตัน เพิ่นไป ออกงานไกลหมู่ครับเพิ่นบอกว่าบ่อยู่ใกล้หมู่ดอก ถ้าอยู่ใกล้หมู่หมู่ไปหาแล้วบัดนี้บ่ได้งานบ่แล้วครับบ่ได้เฮ็ดงานครับ คาแต่เว้านำหมู่ครับ คนมักเว้าครับป๋าตัน ดินทรายก็สิไถง่ายจักหน่อยครับหม้องบ่มีน้ำขัง หม้องมีน้ำก็เสียวจมครับ เมื่อกี้ไถ A3 นะครับ มาเบิ่ง B1 ครับบัดนี้ไหวบ่ครับนี่ โอ้ โอ้เป็นตมครับ โอ้ไหวครับสบายครับ สบายครับดินทราย คือบ่ไถแต่โดนๆบ่เนี่ยครับ บ่ทันบ่กล้าลองครับ พอดีดินมันหลวมๆนะครับเพิ่งกู้มันออกครับ บางหม้องมันก็สิหนืดๆแหน่ครับเพราะว่ามีน้ำขังนะครับ นี่แล่นเร็วก็ขี้ไถมันก็สาดแรงครับ เลยบ่อยากพูดถึงมันไปมันก็ไปได้นะครับ แต่ขี้ไถมันสาดแรงครับ ก็เลยบ่อยากแล่น ไถกันจั่งซี้ครับ มื้ออื่นเช้า พอ กำๆจักหน่อยนี่ปั่นพอดีครับ ปั่นงามเลยครับ ส่ำนี้ แต่ก็สิเป็น รอยล้อแหน่ แต่หม้องที่มีน้ำขังนะครับ หม้องเปียกๆแฉะๆแหน่ ก็สิมีรอยล้อลึกแหน่จักหน่อยครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โอ้ย มันสิบ่ขึ้นนำข้าวบ่น้อเนาะ ดูกมันมาหลายแท้ พอดีเพิ่นว่าหม้องสูงย้าน น้ำบ่ถึงครับ เพิ่นกะว่า น้ำไร่มันนะครับ น้ำไร่มันไหลลงมานะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็สิสูบหม้องนี้ก็สิสูบน้ำ ใส่ได้แหน่ครับ มันขุ่มครับ ทางพู้นมันโนนครับ โนนแรงครับ ต้องปรับใหม่นะครับ ตรงนี้สิเป็นร่องน้ำครับ เป็นร่องน้ำไหลลงมาจากเทิงพู้นครับ ร่องน้ำหม้องนี้ก็สิลมเบะลงจักหน่อยนะครับ อู้ ครับ พอดีอั่นมีสลิงไปนำครับพกสลิงไปนำเพราะว่าไอ้ มื้อหว่างเที่ยงนี่ครับหว่างเที่ยงนี่ไปไถอยู่ไอ้ แถวๆ ใกล้ๆอบตนะครับพอดีว่ามีรถเขาเจ้าอั่น ลงข้างทางนะครับ รถกระบะถอยกลับรถแล้วก็มันมื่นลงครับฝนตกเมื่อคืนนี้ มื่นลงบัดนี้ลงร่องข้างถนนนะครับขึ้นบ่ได้ครับ ขึ้นบ่ได้บัดนี้ก็เลย ดึงเขาเจ้าขึ้นครับ ก็เลยว่าบ่เอานะครับค่าดึงบ่เอาพอดีมาไถอยู่แถวรอนั่นพอดีครับ เขาเจ้าให้100ว่าซั่น ค่ากาแฟว่าซั่นก็เลยให้น้องคนขับไปเลยครับ ฮะ เปลี่ยนคนขับนะครับ <laughs> น้องชาย อยากลองพอดีมันขึ้นแต่ ของคูโบต้านะครับ ของ ป๋าวึมแหน่ของ อ้ายอยู่บ้านแหน่นะครับ เพิ่นขึ้นแต่เพิ่นบ่ค่อยขึ้นจอห์นเดียร์นะครับ เอามาลองเพิ่นอยากลอง เพิ่นอยากลอง จอห์นเดียร์ว่าซั่น เอิ้นไปขับหลายเที่ยนะครับว่ามันบ่ไปมันบ่ว่างจักเที่ยนะ คัดท้ายนี่มันอยากนั่นอยู่ครับเดี๋ยวนี้ได้ตั้งคัดท้ายใหม่นะครับ มันดีคัดท้ายมันอยาก ฝืนๆอยู่ครับจักหน่อยครับ ที่ว่าสิได้ตั้งคัดท้ายใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็พ้อกันใหม่ครับแล้วแล้วครับ เก็บหัวงานแล้วก็แล้วแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ